สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้พบพ้อกับผมครับผู้ชมคนเมืองเสือครับ กับบรรยากาศ ตลาดงัวควาย บ้านเชียงหวางครับจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไป ย่างเบิ่งชมบรรยากาศครับ พร้อม เดี๋ยวสิถามเบิ่งราคาครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา8:24 น.ครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง โอ้นี่ราคาเท่าไหร่นี่พ่อ
125,000
125,000งัวลูกได้ครับ
งัวลูกสอง
งัวลูกสองอันนี้ลูกของตัวใดครับ
ตัวไหน
ลูกมันฟ้อนตัวใด
รักเราไปสมบูรณ์หาไปสมให้ผู้เฒ่า
โอ้
ตัวนี้ท้องผมผ่าน3 เดือน
อ๋อตัวนี้สมโตครับ
ผมรอนะแต่ว่า
โอ้งามครับพี่น้อง หนังหนาๆ <laughs> งัวก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้องช่วงนี้ก็สิเนื่องจากว่า โรคภัยครับพี่น้อง โอ้ลูกตัวใดครับตัวนี้ เป็นลำปีบ่ งัวเป็นลำปีตัวนี้ ลูกตัวใดครับ โอ้ ครับ งัวแดงสาวสวยๆงามๆครับพี่น้องตัวนี้ โครงสร้างใหญ่ครับ หูกระทบในจักหน่อยครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ครับ ใช่แล้วนะ เดี๋ยวมาถามเบิ่งราคางัวตัวนี้ครับ สาวหน่อยราคาอะไรเป็นไงครับพ่อ47 งวดเดี๋ยวยักเดือนครับ 17ครับหนังหนา เดี๋ยวมาถามเบิ่งราคาสาวหน่อยครับ เจ้าบ่าวครับแนวนี้
บ่ฮู้ครับ
ของงัวพอเลยเนาะ โอ้ของปลาเราบ่ ครับ นางงามๆครับพี่น้อง งัวสาว หนังหนาๆครับ เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายมัน ลูกไหนจักเดือนแล้วครับนี่ ลูกตัวไหนครับ โอ้ สมหลอดอยู่บ่ ค่าหลายปานใดครับบัดโคมนี่90กว่า ให้ลูกดีเนาะ งัวงามๆพี่น้องงัวแดงเพิ่นว่าผสม ได้ เดือน2 เดือนครับ ค่า70,000กว่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้อง